ไม่มีอะไรที่แบบเยอะแยะแต่ทุกวันคืนสิบ
ค่ะก็จะพาเออ เล่าหนังจีนให้ฟังค่ะก็ฟังได้เลย
แต่ทุกวันคืนสิบห้าค่ำอ่ะ ทุกวันคืนสิบห้าค่ำเดือนเดือนทุกเดือนอ่ะพระจันทร์เต็มดวงนางเอกมันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบเหมือนพลังมันจะเยอะอะกำลังภายในมันจะเยอะแล้วมันจะแบบมันจะไม่มีสติแล้วมันจะฆ่าคนฆ่าฆ่ามั่วเลยนะทีนี้
ผมค่ะ
เอ่อจนวันหนึ่งนางเอกอ่ะไม่มีสติไม่มีสติแล้วไปฆ่าอาจารย์ไปฆ่าคนในสำนักปูตึงอ่ะสำนักของพระเอกปูตึงเออสำนักสำนักของพระเอกแล้วทีนี้แต่นางเอกอ่ะไม่ได้ฆ่าอาจารย์พระเอกเออแต่นางเอกไม่ได้ฆ่าแต่ เพื่อนเพื่อนอาจารย์อ่ะเรียกว่าศิษย์ศิษย์ศิษย์ร่วมสำนักอ่ะศิษย์ร่วมสำนักอ่ะฆ่าเพราะว่ามันอยากให้หลานมันอ่ะอยากให้เออ อ๋องอ๋องอยากให้ท่านอ๋องมันอ่ะเป็นฟังดิ
เออโอ้ยไม่เป็นดุฉัน
อยาก อยากให้อยากให้อ๋องมันอ่ะเป็นเป็นเป็นเจ้าสำนักเออแล้วทีนี้คือแบบ
จริงจังตลอด
ฝันร้ายแน่เลย
แล้วนางเอกอ่ะนางเอกแบบพระเอกเออพระเอกมันไม่แบบ มันคิดว่านางเอกฆ่าอาจารย์อ่ะมันก็เลยเกลียดนางเอกมันก็เลยแบบไม่ชอบนางเอกมันจะตามฆ่าเอาหัวนางเอกอ่ะมามากราบวิญญาณกราบแท่งวิญญาณของอาจารย์มันเออแล้วทีนี้นางเอกก็แบบเสียใจมากเสียใจแบบ
ผ่านไปสองนาทีค่ะ
จน เสียใจแบบ เสียใจเพราะรักอ่ะช้ำเพราะรักแล้วทีนี้นางเอกมัน เป็นผมขาวอ่ะจู่ๆก็ผมขาวขึ้นมาในคืนเดียวเออแล้วทีนี้แบบแล้วมันทำให้เออมันทำให้นางเอกมีกำลังภายในแล้วตอบแล้วทีนี้คือในยุทธภพอ่ะไม่มีใครสู้นางเอกได้เลย
แก่เร็ว นี่ไงวัดแขก
นะ
อืม
วัดแขกอะที่มีงานนวราตรี
แล้วแบบ มัน
หนูไปอยู่
มันทำอย่างนี้อ่ะแบบ
วัดเนี้ย
เออเนี่ยข้ามมาซอยไปอ่ะ
มันทำมืออย่างนี้
วัดอะไรอ่ะ
ขูดขูดขูด
วัดแขก
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงหนูมาเนี่ยหนูมาตรงนี้แล้วก็จอดรถฝั่งนี้
วัดพระแม่อุมา
อืม
เออต่อแบบมา
แบบ
ต่อค่ะ
เวลานางกำลังภายในนางเอกอ่ะมันจะเป็นเหมือนแมวอ่ะเวลามันเวลามันทำอย่างนี้คนก็จะตายหมดเลย
อืม อืม
เออแล้วก็ไม่มีใครสู้มันได้แล้วก็ดูถึงตอนยี่สิบแปดมันมีสี่สิบสองตอนแล้วพอตอนยี่สิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ดน่ะมันดูไม่ได้มันไม่ให้ดูแล้วหนูก็ไปดูตอน <laughs> ก็เลย
เพราะอะไรถึงไม่ให้ดู
ไม่รู้อ่ะมันมันไม่มีหนูก็เลยไปดูตอนยี่สิบ
โอเค
อุ้ยดาราปะเนี่ย
เออก็เลยไป ไหน
นี่ไง
เอ้ยไหนอะ
นี่เอาไม่ใช่
ไหน
แท็กซี่บังแท็กซี่เหลืองอ่ะ
แท็กซี่บาง นี่นี่มีคนเดินตามด้วยเนี่ยนั่นน่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไหนดาราคนไหน
นี่ไง
ไหนคะ
เสื้อน้ำเงินอ่ะนะ
เออ
ไม่ใช่ละ
ไหนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใช่ดาราจริงๆหรือเปล่า
นี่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 
ไม่ใช่ละ
หนึ่งสอง
นางสวยอ่ะหายไปไหนวะ
เนี่ย
ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่
ดูขามใหญ่ใหญ่
คนแถวนี้เขาแต่งตัวกันอย่างนี้แหละแบบเป็นแหล่งเศรษฐกิจก็แบบ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า
สาวออฟฟิศอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบกับเจด้าเจด้าสวยกว่ากินขาดค่ะ
ไม่จริงนะคะ
ขาดลอยค่ะ
โอเค
อืม
แล้วแต่ค่ะ
แบบมันทำให้แบบสนุกมาก แล้วหนูก็หมดอารมณ์ดูเลยหนูก็เลยดูถึงตอนยี่สิบแปดตอนยี่สิบแปดพอมันเป็นตอนที่พอดีนางเอกผมขาวพอดีแล้วแบบทุกคนระหว่างทางที่นางเอกจะเดินไปเออจะเดินทางไปฆ่าฆ่าพวกฆ่าพวกที่ฆ่าอาจารย์มันอ่ะเออนั่น
ดูต่อ
อืม
แหละเวลามันได้ยินใครพูดเรื่องฝ่ายธรรมะมันจะแบบฆ่าหมดเลยมันจะฆ่าให้ตายหมดเลยืเพราะว่าพระเอกกันอยู่ฝ่ายธรรมะ
อ ม
แล้วพระเอกทำมันเจ็บช้ำ
อืม
เพราะว่ารักกับนางเอกใช่ไหมแล้วนาง
อืม
ใช่เอ้ย
แล้วก็หักหลังนางเอก
เออมันมันหักหลังนางเอกและนี่ถ้าหนูถ้าหนูเป็นนางเอกแต่หนูจะแบบ ปาดปาดปาดควยผู้ชายมาทีเดียวปาดลงน้ำเลย อืม
แล้วแล้วไงพระเอกพระเอกรักนางเอกจริงปะตอนแรกอะ
ทำตัวให้ชิน
พระเอกรักจริงตอนแรกก็แบบรักจริงจนสาบานจนได้กันเลยได้กันในน้ำอ่ะ
ว้าย
แบบได้กันแล้วแบบ
ถ้าทางจะมันนะจ๊ะ
เออแบบ จนสาบานสามนิ้วอ่ะสามนิ้วว่า
ลูกเสือ
เออจะเออข้าพเจ้าจะแบบ
จงรักภักดีต่อชาติ
จะเออมี มีอะไรก็จะแบบ
ตรงตามข้าพเจ้ามาอะไรอย่างเงี้ย
พูดมีอะไรจะพูดให้กันฟังหมดอ่ะแบบมีอะไรก็จะแบบ
พูดมองกล้องได้มองกล้องได้
รักกันรักกันแบบ
มองกล้อง
เออจะเปิดเผยไม่มีอะไรปิดบังต่อกันเออ
อืม อุ้ยคิดถึงสีลม
ฮัลโหลค่ะ
จริง
จนวันหนึ่งอ่ะมัน
ค่ะ
ๆอืม
ก็ อืม มันก็เออ
เออมันก็คือก็คือ
นี่แหละนางเอกนางเอกก็เลยคิดว่า
ฮัลโหล
เออ
ได้ยินไหมคะ
ผู้ชายเป็นอย่างนี้ได้เราก็ทิ้ง
อุ้ยหล่ออ่ะ
อืม จบแล้วค่ะเพื่อน
โอเคก็ผ่านไปใช้เวลาไปแบบห้านาทีนะคะในการเล่าหนังจีนแค่ไม่กี่ตอน
ฮัลโหลเฟซอะ
ๆ <laughs> ไม่รู้จะ
ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับ
เจด้าค่ะ
โอเคค่ะและน้องเก่งจี้ค่ะบ๊ายบาย